สวัสดีค่ะ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่าน วันนี้ทีมข่าว New News จะพาทุกท่านขึ้นเหนือไปที่จังหวัดลำพูนค่ะ เพื่อไปร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีตักบาตรพระเป็นมหาสังฆทานครั้งประวัติศาสตร์ ที่คณะสงฆ์ 16 จังหวัดภาคเหนือ ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญจำนวน 10,500 รูป ซึ่งถือได้ว่าเป็นจังหวัดแรกของโลกค่ะ สำหรับงานบุญครั้งนี้จัดขึ้นบริเวณถนนอินทยงยศ วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร จังหวัดลำพูน โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระวิสุทธิวงศาจารย์ เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถระสมาคมเป็นประธานสงฆ์ นายอมรพันธ์นิมานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โครงการตักบาตรพระ 10,500 รูปในครั้งนี้ ถือเป็นหนึ่งในโครงการตักบาตรพระ 500,000 รูป 76 จังหวัด ทุกวัดทั่วไทย รวมพลังชาวพุทธ ส่งกำลังใจช่วยเหลือ คณะสงฆ์ 266 วัด ใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และช่วยเหลือพุทธบุตร ประชาชนที่ประสบภัยพิบัติธรรมชาติ จากพายุไซโคลนนากิส ในสหภาพเมียนมา ถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชาโลก เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 81 พรรษา กิจกรรมงานบุญในครั้งนี้นับว่าเป็นการรวมพุทธศาสนิกชนให้มาร่วมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สืบสานประเพณีการตักบาตรอันเป็นสัญลักษณ์ของความสงบร่มเย็นของแผ่นดินไทย เป็นการฟื้นฟูศีลธรรมและวัฒนธรรมชาวพุทธอันดีงาม เป็นมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญของจังหวัดลำพูนนับตั้งแต่สร้างเมืองมา 1,300 ปีที่ยังไม่เคยจัดงานแบบนี้มาก่อน และเป็นจังหวัดแรกของโลก นั่นคือภาพพระภิกษุสงฆ์จาก 16 จังหวัดในภาคเหนือ มารวมกันเป็นจำนวนมากนั้น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก แต่วันนี้เกิดขึ้นได้ เพราะท่านมีดวงใจดวงเดียวกัน นั่นคือท่านรักพระพุทธศาสนา และนับเป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจของผู้พบเห็น เมื่อพระสงฆ์แปรแถวรับบาตรจากบริเวณสี่แยกพิพิธภัณฑ์ โดยแบ่งออกเป็น3เส้นทางได้แก่ ถนนอินทยงยศ ถนนมุกดา และถนนชัยมงคล ที่สองข้างทางเต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชน จากจังหวัดลำพูนและจังหวัดใกล้เคียง 33,000 กว่าคน ที่ได้พร้อมใจกันใส่ชุดสีขาวมาตักบาตร ซึ่งภาพเหล่านี้หาชมได้ยากยิ่งในปัจจุบัน ซึ่งงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จได้โดยความร่วมมือของคณะสงฆ์จังหวัดลำพูน คณะสงฆ์ 16 จังหวัดภาคเหนือ สมาคมพุทธศาสตร์ล้านนา คณะกัลยาณมิตรจังหวัดลำพูน สหพันธ์รวมใจไทยทั้งชาติ สำนักงานพระพุทธศาสนา 16 จังหวัดภาคเหนือ มณฑลทหารบกที่ 33 สถานีตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน สมาคมรวมใจไทยล้านนา สมาคมสันติพัฒน์สมาคมในภาคี 50 สมาคม วัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย
มันเป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง เพราะว่าทุกคนเป็นหมื่นคนเนี่ย พูดถึงเป็นหมื่นรูปแต่ญาติโยมไม่ใช่เป็นหมื่นนะน่าจะเป็นแสนนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้างแต่ทุกคนก็ไม่กลัว แล้วก็มารวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวที่นี่จนได้
การทำบุญครั้งนี้จะไปถึงประชาชนทั้งหลายทุกหมู่เหล่าตลอดถึงประชาชนทั้งโลกและครึ่งโลกก็ดี เป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่ที่ทำและเป็นงานที่ทำได้ยาก
เราคิดถึงท่านอยู่เสมอ ท่านปฏิบัติศาสนกิจ ก็เรียกว่าดำเนินรอยตามพระอริยเจ้าในครั้งพุทธกาล ที่ว่ามีคนดุที่ไหน ท่านก็ไปที่นั่นไม่กลัวอันตรายแก่ชีวิต เพื่อให้ศาสนกิจนี้ดำเนินไปได้ด้วยดี
ขอให้ บุญศาสนาปกป้อง พระสงฆ์ที่อยู่ในปากใต้ให้พ้นจากโพยภัยทั้งหลาย ให้อยู่เป็นหลักชัยของศาสนาต่อไปตามนานเท่านานนั้นแล้ว
เราเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมกันเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ในเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตกทุกข์ได้ยากก็ ร่วมกัน ก็ถือว่า ถือตามคำสั่งสอนของที่พระองค์ทรงตรัสไว้เขาเรียกว่าแผ่เมตตาให้กัน แผ่ความสุขให้กัน
ขออนุโมทนา ที่วัดพระ dhammakaya ก็ยังจรรโลงพุทธศาสนาเอาไว้อยู่ยึดมั่นถือมั่นในพระรัตนตรัย ถ้าหากว่าไม่แสดงออกอย่างนี้ก็ ศาสนาเราก็จะอันตรธานหายไป
หลวงพ่อพยายามที่จะให้การสนับสนุน แล้วก็ชักชวนภิกษุสามเณรมาเพื่อ รักษาไว้ซึ่งพุทธศาสนา ภิกษุสามเณรถึงแม้ว่าจะมาไกลตื่นแต่เช้าตรู่ก็บอกว่าเพื่อพุทธศาสนาของเราก็ควรที่จะมา
นอกจากจะได้อานิสงส์ผลบุญเป็นฐานะปรมัตถบารมีแล้ว ครอบครัว ยังได้มีโอกาสทำบุญร่วมกัน ซึ่งจะเป็นเหตุปัจจัยที่ดีเหลือเกินที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขมีความอบอุ่นและได้ปฏิบัติศาสนากิจด้วยกัน
การทำบุญตักบาตรนี้นะครับเป็นสื่อที่จะนำมาซึ่งความรัก ความร่วมไม้ร่วมมือกันความเป็นอันหนึ่งเดียวกันของ ประชาชนนะครับ
ทำให้เราเห็นพลังแห่งบุญที่ได้รับความร่วมมือร่วมใจไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนและก็ภาคพระภิกษุสงฆ์
ถ้าเกิดความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจแล้วเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เราก็สามารถจะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้อย่างเช่นวันนี้ฝนตกนะครับแต่ถ้าเรามีการเตรียมตัวมีความตั้งใจแล้วเนี่ยอะไรก็จะไม่สามารถสกัดกั้นได้นะครับ
ขอให้ได้เริ่มต้นทำบุญสักครั้งหนึ่งเถอะใครๆก็อยากจะทำทั้งนั้นเลยค่ะไม่ยากเลยแต่ขอให้มีต้นบุญต้นแบบขอให้กล้าทำนะคะไม่จำเป็นต้องกล้าคิดกล้าทำอย่างเดียวแล้วคะสำเร็จทุกเรื่องค่ะพวกเราชาวลำพูนไม่เคยย่อท้อแต่การสร้างบารมีเลยไม่ว่าจะอุปสรรคยังไงก็ตาม เราทำด้วยความปิติเบิกบานใจพวกเรารักบุญค่ะ
ผมก็ขอแผ่เมตตาทั้งหลายทั้งปวงนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนักบุญทั้งหลายขอแผ่เมตตาให้อยู่เย็นเป็นสุขมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการครับให้
ให้ทั้งหลายทั้งปวงนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนักบุญทั้งหลาย
กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงนะเจ้า
อยู่เย็นเป็นสุขมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการครับ
ที่ให้หมู่เฮาได้มีโอกาสที่ทำบุญอย่างใหญ่หลวงครั้งนี้นะคะ
ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเยาวชนนักศึกษานะครับ หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นคนเหนือคนใต้หรือภาคกลางนะครับ ทั่วประเทศและก็ทุกประเทศนะครับ ที่มีจิตศรัทธาที่จะมาช่วยกันสืบสานพระพุทธศาสนานะครับก็อยากจะให้หมู่เฮานะครับ มาช่วยกันเนี่ยการเนี่ยงานนะครับ ดีๆจะอี้นะครับ เพื่อสังคมที่ดีเพื่อประเทศที่ดี และก็เพื่อโลกที่ดีของเราต่อไปนะครับ
ภาพของพุทธบุตร 10,500 รูป พุทธศาสนิกชน 33,000 คน แสดงให้เห็นถึงพลังของความสามัคคีของพี่น้องชาวเหนือที่ยิ่งใหญ่ ทุกคนล้วนเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ ที่ได้พร้อมใจกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เป็นต้นแบบของการรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธอันดีงาม และช่วยกันฟื้นฟูศีลธรรมของโลกค่ะ ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จของงานในครั้งนี้ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังค่ะ ติดตาม New News ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ